หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่สอง ประจำวันจันทร์ที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น และก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรุนพันธ์วัฒนาวงศ์เหมือนเดิมครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณคุณนารากรนะครับ ที่เป็นผู้ร่วมสนับสนุนรายการนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับแล้วก็มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโควิด สิบเก้า ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจจะร่วมสนับสนุนรายการนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดได้ตามลิงก์ด้านล่างของ YouTube ไปเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ครับ วันนี้ Set Index ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ วันนี้ปิดบวกไป สาม จุด ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า จุดนะครับ ก็ปรับตัวขึ้นประมาณสัก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบกับเพื่อนๆในเอเชียกับอาเซียนแล้วนะครับ มันก็ยังคงเป็นภาพเดิมนะ ก็คือเป็นภาพที่เซ็ตเนี่ยยังคงเคลื่อนไหว underperform จากเพื่อนๆนะฮะ วันนี้เอเชียโดยเฉลี่ยปิดบวกไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อาเซียนนะบวกเฉลี่ยประมาณสัก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ่งที่ยังคงทำให้บ้านเราเนี่ยยังคงเคลื่อนไหว underperform ครับ มันก็ยังเป็นเรื่องเดิมก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังคงบุกเข้าทำร้ายเศรษฐกิจเราอย่างต่อเนื่อง หลังจากตลอดปีที่ผ่านมานะครับ เครื่องยนต์เครื่องที่หนึ่งของเราก็คือภาคท่องเที่ยวน่ะโดนถล่มไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เครื่องยนต์เครื่องที่สองน่ะเริ่มนะครับถูกลุกคืบเข้าไปเรื่อยๆแล้วครับ ก็คือเรื่องของภาคการผลิตนะครับ หลังจากที่เล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วว่าหลายๆจังหวัดที่เป็นฐานการผลิตเพื่อการส่งออกบ้านเราเนี่ยก็เรียกว่าโดนโควิดบุกเข้าไปนะครับ จากพื้นที่สีเขียวกลายเป็นสีเหลืองจากเหลืองกลายเป็นส้ม ส้มกลายเป็นแดง ตอนนี้กลายเป็นแดงแก่ๆแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เครื่องจักรนะครับ เศรษฐกิจทั้งสองเครื่องของเราเนี่ยนะครับ ก็เริ่มทำงานได้ไม่ดีแล้วนะครับ ก็เลยทำให้มีความกังวลว่าเศรษฐกิจเราข้างหน้าเนี่ยสงสัยอาการจะหนักนะครับ ในขณะที่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เราก็เจอประเด็นเรื่องของการขยายพื้นที่ล็อกดาวน์ใช่ไหมครับ จาก สิบสาม จังหวัดนะครับ เป็น ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับ มันก็เลยทำให้มันมีประเด็นลบที่อัดเข้ามาในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ มันก็เลยทำให้วันนี้ตอนที่เอเชียมันเด้งขึ้นมา เราก็เลยเหมือนกับถูกข่าวลบตัวเนี้ยฉุดรั้งไว้นะครับ ก็เลยทำให้เด้งสู้เพื่อนๆไม่ได้นะครับ คราวนี้การเคลื่อนไหวของ Set Index ในตอนเช้านะครับ ตอนเช้าเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ คือตลาดหุ้นเราก็เปิดกระโดดบวกไปหนึ่งจุดนะครับ แม้ว่าสบคเนี่ยจะมีการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับ อยู่ที่ หนึ่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ราย แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ระดับสูงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ราย แต่ว่ามันยังเป็นตัวเลขนะครับการติดเชื้อที่ไม่ได้รวมเรื่องของการตรวจแบบ ATK นะเอออันนี้ก็แปลกอยู่เหมือนกันเพราะว่าตามข่าวเขาบอกว่าจะเริ่มแสดงตัวเลขนะครับผู้ติดเชื้อแบบ ATK เนี่ยตั้งแต่สัปดาห์นี้นะครับแต่ปรากฏว่าวันจันทร์เขาก็ยังไม่ได้โชว์ตัวเลขนี้ออกมาฉะนั้นตัวเลขเนี่ยมันก็เลยเป็นตัวเลขที่เกาะนะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับก็อยู่ระดับใกล้ๆกันอยู่ระดับประมาณสัก หนึ่งหมื่นแปดพัน คนก็เลยทำให้ตลาดไม่ได้ช็อกอะไรมากนักนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยตลาดก็ขึ้นไม่ไหวนะนะครับช่วงเช้านั้นก็ลงไปทำจุดต่ำสุดตอนนั้นนะติดลบไปแปดจุดนะครับไปอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า จุดนะครับซึ่งตรงนั้นนะเป็นบริเวณนะครับแนวรับสำคัญเลยคือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเส้นตัวนี้ก็ยังถือว่าทำงานได้ดีนะก็ทำให้ตลาดหุ้นเด้งกันขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าการเด้งขึ้นมาในวันนี้เนี่ยถ้าเกิดไปดูนะครับโครงสร้างของการเด้งเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการเด้งที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามูลค่าการซื้อขายวันนี้ค่อนข้างน้อยนะครับเพียงแค่ หกหมื่นหกพัน ล้านบาทกลมๆนะครับซึ่งถ้าเกิดเทียบกับวันศุกร์วันที่ตลาดหุ้นเราลงแรงๆเนี่ยวันนั้นน่ะมูลค่าการซื้อขายน่ะนะครับสูงถึง แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่ามันเป็นการเด้งที่ไม่ค่อยมีวอลุ่มเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสิ่งดีๆที่มองเห็นในช่วงบ่ายนะครับคือพยายามเน้นนะครับเรื่องของภาคบ่ายเพราะว่าภาคเช้าเนี่ยมันจะเป็นภาคที่คนไทยเนี่ยเรียกว่า action กันเองไอ้ภาคบ่ายเนี่ยของจริงนะครับเพราะว่านักทุนสถาบันต่างประเทศก็จะมา action กันอย่างเต็มที่ซึ่งสิ่งที่ดีวันนี้ก็คือว่า ตอนบ่ายนะครับตอนที่ฝั่งของยุโรปเปิดมานะครับนักทุนสถาบันต่างประเทศฝั่งยุโรปตื่นมาเนี่ยปรากฏว่าไม่มีการถล่มขายหุ้นบ้านเรานะเออภาคบ่ายเนี่ยยืนได้ค่อนข้างดีเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการเปรียบเสมือนว่าไอตอนที่เราลงมานะครับบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเปรียบเสมือนว่า ไอแนวรับบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด อ่ะ มันเสมือนว่าเป็นแนวรับนะครับในเชิงเหลี่ยมนะเป็นแนวรับของการติดเชื้อระดับวันละ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการล็อกดาวน์จาก สิบสาม ขยับมาเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัดละเออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าภาพของการล็อกดาวน์ยังเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัดอยู่นะครับเรื่องของการติดเชื้อยังอยู่ระดับสัก หนึ่งหมื่นแปดพัน คนบวกลบเนี่ยไอแนว หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด ก็น่าจะเป็นแนวที่เอาอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็สามารถสร้างแนวรับในเชิงเสมือนได้แล้วล่ะว่าแถวๆนี้แหละน่าจะพอเอาอยู่นะครับแต่ว่ามันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ต้องเตือนต้องระวังเลยเพราะว่าอย่างที่บอกคือวันนี้ ตัวเลข หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ยมันไม่ได้รวมการติดเชื้อแบบ rapid test นะครับที่เรียกว่า ATK ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเท่าไหร่ เพราะว่าเท่าที่เช็คซาวจากเพื่อนๆในวงการหลายๆท่านน่ะ เขาก็ลือๆกันว่าตอนนี้ยอดของ ATK ต่อวันน่ะมันจะสูงอยู่ประมาณสัก สามหมื่น ถึง สี่หมื่น คนต่อวันไง เออ แต่เราก็ไม่รู้ว่าตัวเลขจริงมันเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นไอแนว หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด อี เอ็ม เอ สองร้อย วันที่ผมบอกว่ามันเสมือนกับการติดเชื้อ หนึ่งหมื่นแปดพัน กับ ยี่สิบเก้า จังหวัดแบบเนี้ย มันก็ยังไม่ชัวร์นะ จนกว่าตัวเลข ATK มันจะเปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าตกลงมันเป็นเท่าไหร่กันแน่นะครับ เพราะบางคนก็บอก สามหมื่น บ้าง สี่หมื่น บ้าง สองหมื่น บ้าง บางคนบอก ห้าหมื่น หกหมื่น เป็นแสนก็มี อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะงั้นเราต้องเห็น ATK สักครั้งนึงก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่าตลาดจะตกใจนะครับ หรือว่ามันซึมซับเข้าไปแล้วในราคาหุ้น เออ อันนี้ก็ต้องจับตาดูนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเราพอได้กรอบคร่าวๆแล้วนะฮะ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันเสมือนว่าการติดเชื้อวันละ หมื่นแปดพัน กับ ยี่สิบเก้า จังหวัดล็อกดาวน์นะครับ คราวนี้เรามาดูหุ้นนะครับที่ช่วยพยุงตลาดในเชิงบวกวันนี้นะครับ วันนี้ก็จับมือพร้อมกันมา สาม กลุ่มใหญ่เลยนะครับ อันได้แก่กลุ่มพลังงานนะครับ ปิโตรเคมี แล้วก็กลุ่มขนส่งนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มของพลังงานกับปิโตรนะครับ ถ้าจำได้นะตอนวันศุกร์ผมเล่าให้ฟังว่าหุ้นกลุ่มปตท.กรุ๊ปเนี่ยโอ้โหลงกันหมดยกแผงเลยทุกตัวเลยนะครับ ปรากฏว่าวันนี้ ก็เป็นภาพของการเด้งขึ้นมานะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูนะก็เป็นการเด้งแบบไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะ แต่ว่าทุกคนช่วยกันเด้งขึ้นมาก็เลยช่วยพยุงตลาดได้นะครับ เช่นเดียวกับตัวของขนส่งก็จะนำโดย เอ โอ ที นะ แต่ว่า ถ้าเกิดไปดูเหตุของการเด้งเนี่ยนะครับ ก็ยังหาไม่เจอนะว่าในเชิงปัจจัยพื้นฐานนะ มันมีอะไรที่ฉุดดึงให้หุ้นกลุ่มทั้งพลังงานหรือปิโตรแล้วก็ขนส่งมันเด้งขึ้นมานะครับ ยังคงเป็นภาพเดิมๆนะ เป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ยังปกคลุมภาพตลาดอยู่นะครับ ส่วนหุ้นที่กดดันตลาดในเชิงลบวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง กลุ่มใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีกลุ่มค้าปลีก แล้วก็กลุ่มไฟแนนซ์นะครับ กลุ่มค้าปลีกนะครับ ก็ได้แรงกดดันจากเรื่องของการล็อกดาวน์นี่แหละครับ ก่อนหน้าเนี่ย สิบสาม จังหวัด พอมันขยับมาเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัด มันก็แปลว่าไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นะครับ หรือว่าเวลานะครับในการทำมาหากินของกลุ่มค้าปลีกอ่ะ มันก็ลดลงนะครับ มันก็เลยทำให้กลุ่มค้าปลีกนี้ก็ทยอยถอยตัวลงมา ในขณะที่กลุ่ม Finance นะครับ เท่าที่ดูตารางเวลาเนี่ย ผมว่าจุดที่ทำให้กลุ่มเนี้ยเริ่มมีความกังวลก็คือว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยครับ วันพุธเนี่ยจะมีการประชุมกนง.นะครับ ซึ่งคนก็เล็งกันว่า เอ๊ะ กนง.เนี่ยจะลดดอกหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะคงดอกเบี้ยไว้ตามเดิมนะครับ ซึ่งกูรูนะครับด้านสถาบันการเงินน่ะเขาก็บอกผมว่าเอาจริงนะน้าแดง เรื่องของการลดดอกตอนนี้มันไม่ได้ช่วยเศรษฐกิจแล้ว เพราะว่าต่อให้ลดดอกเบี้ยลงมาน่ะคนก็ไม่มีตังค์จ่ายอยู่ดีนะครับ เวลาคนไม่มีต่อให้ดอกมันถูกเท่าไหร่ มันก็ไม่มีจ่ายอยู่ดีนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าวิธีที่ดีที่สุดอ่ะคือการเวฟไปเลยนะครับ คือการเรียกว่าพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย อันเนี้ยน่าจะช่วยได้จริงจังมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นกลุ่ม Finance เองเนี่ยคนก็เริ่มกังวลว่า เอ๊ะ ในการประชุมกนง.วันพุธนี้เนี่ยนะครับ แม้ว่าเรื่องของดอกเบี้ยลดไม่ลดเนี่ยอาจจะไม่ใช่นัยสำคัญ แต่สิ่งที่คนกังวลคือว่ากนง.อาจจะมีมาตรการอะไรหรือเปล่าที่ขอร้องให้ บริษัทเอกชนต่างๆเข้ามาช่วยเหลือนะครับผู้บริโภคต่างๆในเรื่องของการลดภาระทางด้านการเงินของประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในภาพรวมวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าหุ้นที่เป็นลักษณะที่เป็น global play นะครับอย่างพลังงานกับปิโตรเคมีเนี่ยมันก็เป็นภาพของการเด้งในเชิงเทคนิคนะครับในขณะที่หุ้นที่เกี่ยวเนื่องกับเศรษฐกิจในประเทศนะครับ domestic play วันนี้ก็เป็นภาพของการปรับตัวลงกันยกแผงเลยนะครับซึ่งแสดงออกชัดเจนในกลุ่มของค้าปลีกแล้วก็กลุ่มของไฟแนนซ์นะครับ ส่วนผู้เล่นในตลาดวันนี้นะครับนักลงทุนสถาบันก็ซื้อติดต่อกันเป็นวันที่สองนะครับแต่ว่าก็ซื้อกันเบาๆนะครับประมาณสักเจ็ดร้อยแปดสิบห้าล้านบาท รวมสองวันเนี่ยก็ซื้อไปเก้าร้อยแปดสิบห้าล้านบาท ส่วนนักลงทุนต่างชาตินะครับก็พลิกจากการขายเมื่อวันศุกร์นะครับมาเป็นซื้อละนะครับแต่ก็ไม่ได้ซื้อเยอะเช่นกันนะครับซื้อไปแปดร้อยเจ็ดสิบล้านบาทเพราะฉะนั้นทุกๆคนตอนนี้ยังเป็นลักษณะของการดูท่าทีตลาดว่าเมื่อรัฐบาลเนี่ยมีการล็อกดาวน์เพิ่มขึ้นนะครับเมื่อฐานการผลิตเนี่ยเริ่มถูกโควิดบุกไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยทุกคนก็กำลังจับตาดูว่า ตลาดหุ้นเนี่ยจะมี reaction อย่างไรกับเรื่องพวกนี้นะครับซึ่งวันนี้เราก็เห็นภาพแล้วว่าตลาดหุ้นน่ะมันทรุดไปแป๊บหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายบริเวณแนวรับสำคัญ อี เอ สองร้อยวันมันก็เด้งขึ้นมาได้นะครับส่วนมูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับก็อยู่ที่ หกหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับก็ลดลงจากวันศุกร์ไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็เป็นภาพอย่างที่เล่าให้ฟังคือเป็นภาพที่เด้งขึ้นมานะครับแต่ว่าเด้งขึ้นมาแบบไม่มีวอลลุ่มเท่าไหร่นะครับ ส่วนประเด็นที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีอยู่สามประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกนะครับการประชุมกนง.ในวันพุธนะครับก็คาดว่าจะเริ่มสร้างแรงกดดันให้กับตลาดหุ้นมากขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับอย่างที่บอกคือถ้าเกิดคงดอกเบี้ยอันนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับหรือแม้แต่การลดดอกเบี้ยอันนี้ก็ไม่ได้ช่วยเศรษฐกิจเท่าไหร่อย่างที่บอกคือเวลาคนไม่มียังไงก็ไม่มีจ่ายแต่ว่าไอ้สิ่งที่กลัวแหละคือจะมีมาตรการอะไรใหม่ๆเข้ามาที่เรียกว่า take action ทันทีและทำให้ผู้ประกอบการได้รับผลกระทบหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ตลาดกังวลอยู่นะครับเพราะงั้นพรุ่งนี้วันอังคารคนก็จะเริ่มเสียวเรื่องนี้มากขึ้น ส่วนประเด็นที่สองนะครับก็จะเป็นตัวเลขของดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับหรือที่เรียกว่า พี เอ็ม ไอ ซึ่งเมื่อเช้านี้เนี่ยนะครับที่ประเทศจีนก็มีการรายงานตัวเลขนะดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะฮะเดือนกรกฎาคมออกมาแล้วนะครับซึ่งปรากฏว่าหนึ่งคือต่ำคาดนะครับก็คาดกันไว้ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ ออกมาที่ ห้าสิบจุดสาม ซึ่งคืนนี้ตอนประมาณ สามทุ่มนะครับก็เป็นคิวของสหรัฐอเมริกาละก็จะมีการรายงานตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเช่นกันนะครับซึ่งรอบนี้ผมก็คิดว่าตลาดคงจะคาดหวังว่าให้มันต่ำคาดไปเถอะนะครับเพื่อนะครับมันจะช่วยให้เฟดเนี่ยยืดระยะเวลานะครับการผ่อนคลายทางด้านการเงินให้มันยาวๆออกไปอีกนะครับยิ่งยาวนานเท่าไหร่มันก็แปลว่าสภาพคล่องนะมันก็อยู่ในตลาดหุ้นยาวนานมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นมันก็จะลอยค้างอยู่บนอากาศได้นานกว่าปกติเพราะต้องไม่ลืมว่าตอนนี้เนี่ยที่ฝั่งอเมริกาเองนะครับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยก็เริ่มบุกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับในขณะที่การฟื้นตัวของเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเหมือนในช่วงแรกนะครับหลังจากที่เขา ผ่อนคลายการล็อกดาวน์ใช่ไหมช่วงจังหวะนั้นอ่ะมันก็จะมี pent up demand คือแหมอยู่บ้านต้องนานอยากจะกินอยากจะเที่ยวเพราะฉะนั้นพอผ่อนคลายล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ยคนก็ออกมาใช้ชีวิตแล้วก็บริโภคกันอย่างเต็มที่คราวนี้พอมันเริ่มกลับสู่ความเป็นจริงนะครับอเมริกาก็เริ่มเห็นแล้วว่าเออมันก็เกิด new normal ขึ้นนะคนก็เริ่มมีการบริโภคหรือมีกิจกรรมที่เปลี่ยนไปพอสมควรตัวอย่างเช่นบางธุรกิจเองทุกวันเนี่ยยังหาคนมาทำงานไม่ได้เลยเพราะว่าคนก็รู้สึกว่าเออทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ค่อยปลอดภัยหรือแม้กระทั่งการเดินทางนะครับการใช้พวกของระบบขนส่งมวลชนอ่ะเห็นว่าก็ลดลงไปเหมือนกันนะครับคนก็มาใช้รถส่วนตัวมากขึ้นเพราะฉะนั้นหลังจากการฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า รอบเนี้ยมันก็จะมีสิ่งอะไรที่มันเปลี่ยนไปพอสมควรเพราะงั้นความคิดเดิมๆแนวคิดเดิมๆนะครับตัวเลขเดิมๆเนี่ยมันอาจจะมาใช้ในการตัดสินใจไม่ได้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมคิดว่าเฟดก็อยู่ในโหมดของการเฝ้าดูนะครับกิจกรรมทางเศรษฐกิจว่าสุดท้ายเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนไปท่าไหนจะได้เลือกใช้มาตรการได้ถูกนะฮะ ส่วนประเด็นที่สามนะครับก็เป็นประเด็นเรื่องของวิธีการรายงานตัวเลขติดเชื้อในวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะเอานะครับการตรวจแบบ rapid test นะครับหรือที่เรียกว่า ATK เนี่ยมารวมกันหรือเปล่านะครับแล้วถ้าเกิดมาแล้วน่ะมันจะมาใหญ่โตขนาดไหนซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นขนาดที่ตลาดเล็งๆไว้อยู่แล้วนะครับเช่นสมมติว่า สามหมื่น หรือ สี่หมื่น คนน่ะก็อาจจะไม่ได้ทำให้ตลาดหุ้นมีความผันผวนมากนักนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมาเป็นขนาดที่โอ้โหเซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้เนี่ยอันเนี้ยตลาดก็ต้องกลับมานั่งทบทวนกันใหม่แล้วว่าไอ้แนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด หรือว่าเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อย วันเนี่ยมันใช่ตรงนี้จริงหรือเปล่าก็ต้องกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคิดว่านะครับตอนนี้นะครับเรากำลังใกล้สู่จุดที่จะเห็นความชัดเจนมากขึ้นละทั้งในเชิงของตัวเลขทั้งในเชิงของมาตรการต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือตลาดอ่ะชอบความชัดเจนเมื่อไหร่ที่ความชัดเจนมันเกิดขึ้นแล้วมีพัฒนาการในเชิงบวกผมคิดว่าตลาดก็พร้อมที่จะกลับตัวได้เช่นกันนะครับเพียงว่าตอนนี้เรากำลังหาจุดนั้นอยู่นะครับรอกันอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะได้ออกไม้ออกมือกันละนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็แนะนำรายการให้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับช่วงค่ำๆครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ